กับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดอัน อะไรนะ กำลังฮิตกันเลยจ้า มีโยเกิร์ตพี่น้อง เป็นชีสเค้กอะไรนะ ชีสเค้กอะไรนะเขาว่ากันนะเนาะยายหวีก็ทันได้เคยกินจากเทียทุกคนเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะก็มีนี่แหละจ้าส่วนผสมมีโยเกิร์ตทุกคน ใส่อะไรนะ ขนมปังนะทุกคนขนมปัง แล้วก็อันนี้ทุกคนยายหวีใส่โอริโอนะ โอริโอลงไปจ้ะทุกคนมันก็อยากสูงจักหน่อยนะ เชคอยากสูงจักหน่อยอยู่เลี้ยงไปจ้าทุกคน มาชิมกันกำลังฮิตเนาะเปิดเบิ่งหม้องใดก็ได้ฮิตเด้อเป็นตาเฮ็ดลองเบิ่งได้ซั่นดอกเอาลงไปจ้ะมันหลายชั้นนะทุกคนกระปุกใหญ่จ้ะกระปุกใหญ่ ยายหวีเฮ็ดอันสปาเกตตีอยู่จ้าทุกคน เดี๋ยวต้องตักโยเกิร์ตออกอีกจ้ะทุกคนเพราะว่าโยเกิร์ตมันหลาย ประมาณนี้ทุกคนเขาบอกแช่ไว้ฮอดมื้ออื่น แช่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นเอามากินจ้ะ ฮิตกันจ้ะ กำลังฮิตกัน ส่วนโตก็บ่ค่อยกินลดน้ำหนักอยู่กินของหวานแต่กินยามมื้อเช้าบ่เป็นหยังจ้ะทุกคน โอเคจ้ะเดี๋ยวยายหวีขอ ตัวจัดเลี้ยงนี่ กัน เอามาซีมกันมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะเอาเข้าตู้เย็นคืนนึงเรียบร้อยทุกคน ปิดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนมื้ออื่นจังมาแกะกินเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มันค่ำแล้วทุกคนมาซีมกันจ้าไว้คืนนึงเดี๋ยว ฮิตกันจังเลยเนาะทุกคน ผลไม้เยอะแยะเลยทุกคน วิจะกินข้าวเช้าทุกคนนี่ overnight oat ทุกคน overnight oat มาชิมขนมเราทุกคน ขนมก็จะนิ่มเนาะทุกคนเนาะเห็นว่าที่เขาเว้ากัน โยเกิร์ตจะหวีมันไม่หวานนะทุกคนแต่ขนมจะหวานอร่อยนะ หอมโอริโอจ้า อร่อย หกเลย โยเกิร์ตจะหวีมันไม่หวานนะทุกคนแต่ขนมจะหวานมันก็พอดีเลยเข้ากัน อร่อยทุกคนอร่อย เดี๋ยวไปซื้อมาเฮ็ดอีกจ้ายังโอริโออยู่หน่อยนึงอยู่ อร่อยจ้า โยเกิร์ตอันยี่ห้อนี้เป็นแซ่บอยู่แล้วจ้ากรีกโยเกิร์ตแต่ว่าของเดวีเป็นรสสตรอเบอรี่ บ่รู้ว่าน้ำตาลเท่าใดบ่ได้อ่านจ้า แต่ว่ากินแต่รสนี้ไงทุกคน มันบ่หวาน อร่อยมากเลยนะทุกคน ขนมอยู่ข้างใต้เยอะเลยจ้า อร่อยนะโอเคจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า